ป.ป.ช.ภาค 9 ลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจโครงการโคบาลชายแดนใต้ครับป้องกันการสอดไส้วัวตกเกณฑ์มาตรฐานส่งมอบให้กับกลุ่มเกษตรกรครับ เจ้าหน้าที่ป.ป.ช.ภาค 9 ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสสุ่มตรวจคอกเลี้ยงวัวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้โดยเดินทางไปยันบ้านโคกสยาหมู่ 5 ตำบลปะลุรูอำเภอสุไหงปาดีเพื่อพูดคุยกับตัวแทนกลุ่มได้ข้อมูลว่ากลุ่มนี้ได้วัวมา 50 ตัวตายระหว่างขนส่ง 6 ตัวแต่ว่าได้รับค่าชดเชยจากฟาร์มแล้วและก็ยังได้สะท้อนปัญหาเกี่ยวกับคอกเลี้ยงวัวที่ควรขยายให้ใหญ่กว่าแบบแปลนรองรับลูกวัวที่จะเกิดเพิ่มขึ้นในอนาคต ส่วนที่ชุมชนบ้านปีเหลงใต้หมู่ 7 ตำบลมะรือโบออกอำเภอเจาะไอร้องก็พบว่าได้รับวัวทั้งหมด 50 ตัวขนาดเกิน 160 กิโลกรัมตามเกณฑ์แต่กลับไม่มีทะเบียนสัตว์หรือใบบัตรประจำสัตว์ทางป.ป.ช.จึงสั่งให้ทางปศุสัตว์จังหวัดเร่งดำเนินการป.ป.ช.ภาค 9 เบื้องต้นจะมีการรวบรวมข้อมูลแนวทางปฏิบัติว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากนโยบายหรือกระบวนการความโปร่งใสและอาจจะมีข้อเสนอแนะไปยังกรมปศุสัตว์ต่อไปด้วยครับ